สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูในส่วนของตัว Footer กันนะครับ Footer คือตรงไหนเนาะ Footer คือตรงนี้นะครับเนี่ยพวก Copyright พวกนี้นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคยังผมว่ายังมีอีกอันนึงที่ขาดนะครับก็คือในส่วนของฟอนต์นะครับแล้วก็ Footer แล้วก็ตัวแชทเนาะ ได้เดี๋ยวมาทำ ต่อกันเลยนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตรงนี้กันนะครับ ก็ไปที่ตัว Flatsome นะครับแล้วก็ Theme Option นะครับเลือกไปที่ Footer นะครับตรงนี้ ก็คอยแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ระบบเขาเปิดหน้าที่จะแก้ไขมาให้นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ ตัวที่จะแก้ไขของเรานะครับอันนี้เขาก็จะเปิดในส่วนของ Footer มาให้เลยเนาะแล้วก็ให้เราลากลงมานะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ย เรามาดูกันนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับสมมุติว่าตรงนี้เนี่ยเขายังเป็นของ UX Theme อยู่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ต้องการเนาะเราก็สามารถพิมพ์ไปได้ว่า Copyright อันนี้ Copyright 2019 แล้วนะครับเราก็บอกว่า724 ทีม ประมาณนี้นะครับแล้วก็อาจจะใส่เบอร์โทรไปก็ได้นะครับ อะไรนะ โบรกเกอร์ สมัครตัวแทน <laughs> ขายพรบ สร้างรายได้ ไม่จำกัด ประมาณนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาตรงนี้ให้นะครับหรือว่าจะใส่เป็นเบอร์โทรก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เราจะใส่ได้เลยนะครับหรือว่าไม่เอาก็ลบตรงนี้ทิ้งไปนะครับเท่านั้นเอง ก็เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ Footer นะครับถ้าจะเป็นในส่วนอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมจะมา คลิปหน้านะครับก็จะมาปรับเกี่ยวกับพวกตัวหนังสือให้ดูนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยถ้าสมมติว่า ถ้าสังเกตดูเนาะ เว็บนี้นะครับกับเว็บนี้ก็จะแตกต่างกันตรงในส่วนของตัวหนังสือด้วยนะครับเนี่ยตัวหนังสือแบบนี้นะครับ แต่ว่าอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจเนี่ยเราสามารถปรับทั้งฟอนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันในคลิปหน้านะครับว่าจะมีวิธีการปรับหรือว่าจัดการในส่วนของตัวหนังสือยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด publish นะครับ ให้เรียบร้อย แล้วก็เพื่อนๆลองทำดูนะครับลองปรับแต่งในส่วนของ Footer ดูนะครับ ถ้ามีคำถามสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ